สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศคอสตาริกา Costarica หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐคอสตาริกา เป็นประเทศในภูมิภาคอเมริกากลาง มีอาณาเขตจรดประเทศนิการากัวทางทิศเหนือ จรดทะเลแคริบเบียนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จรดประเทศปานามาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จรดมหาสมุทรแปซิฟิกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และมีพรมแดนทางทะเลจรดประเทศเอกวาดอร์ ทางทิศใต้ของอิสลาเดลโกโกมีประชากรประมาณ ห้า ล้านคน ในพื้นที่ขนาด ห้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบ ตารางกิโลเมตร โดยมีประชากรประมาณ สามแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ คนอาศัยอยู่ในซานโฮเซ ซึ่งเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุด และมีประชากรประมาณ สอง ล้านคนอาศัยอยู่ในเขตมหานครโดยรอบ คอสตาริกาเป็นรัฐเอกราชและเป็นรัฐเดี่ยวที่มีการปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐ รัฐธรรมนูญระบบประธานาธิบดี มีประชาธิปไตยที่ยาวนานและมีเสถียรภาพ และมีแรงงานที่ได้รับการศึกษาสูง ประเทศนี้ใช้จ่ายประมาณร้อยละ หกจุดเก้า ของงบประมาณไปกับการศึกษา ในขณะที่ค่าเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสี่ เศรษฐกิจของประเทศซึ่งครั้งหนึ่งเคยพึ่งพาการเกษตรอย่างมาก ได้คลี่คลายไปสู่ภาคส่วนอื่นๆ เช่นการเงิน บริการลูกค้าธุรกิจสำหรับบริษัทต่างชาติ เภสัชกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นต้น บริษัทด้านการผลิตและบริการหลายแห่งจากต่างประเทศเปิดดำเนินการในเขตการค้าเสรีของคอสตาริกา ที่ซึ่งพวกเขาได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนและแรงจูงใจด้านภาษี คอสตาริกาเป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองโบราณหลายกลุ่ม ก่อนที่จะตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิสเปนในคริสตศตวรรษที่ สิบหก บริเวณนี้ยังคงเป็นอาณานิคมรอบนอกของสเปนจนกระทั่งได้รับเอกราชในฐานะส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเม็กซิโกที่หนึ่ง จากนั้นได้กลายเป็นสมาชิกของสหพันธ์สาธารณรัฐอเมริกากลาง และประเทศเอกราชจากสหพันธ์ดังกล่าวอย่างเป็นทางการในคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บทสรุปของสงครามกลางเมืองในคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นำไปสู่การยกเลิกกองทัพอย่างถาวรในคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คอสตาริกาจึงกลายเป็นหนึ่งในชาติเอกราชเพียงไม่กี่ชาติที่ไม่มีกองทัพประจำการ คอสตาริกาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในการจัดอันดับดัชนีการพัฒนามนุษย์ โดยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกในคศสองพันยี่สิบสอง ภูมิศาสตร์นะครับ มีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร เทียบกับประเทศไทยแล้วเล็กกว่ากันถึง สิบ เท่า เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ทำให้มีพืชพันธุ์ไม้อุดมสมบูรณ์ที่ไม่สามารถพบได้ในประเทศอื่น มีพื้นที่เป็นเขตป่าสงวนมากถึงร้อยละ ยี่สิบห้า ของประเทศ และถือเป็นประเทศแรกในทวีปอเมริกาที่ออกกฎหมายห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด และมูลนิธิ New Economic ได้ประกาศให้เป็นประเทศที่มีความเขียวชอุ่ม หรือมีป่าไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกอีกด้วย โครงสร้างพื้นฐานของประเทศทางด้านคมนาคมและโทรคมนาคม มีเส้นทางการเดินทางแบบถนน สามหมื่ มื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ทางรถไฟ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ทางน้ำ เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ที่ใช้เดินเรือได้เฉพาะเรือขนาดเล็ก สนามบิน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง มีท่อส่งก๊าซและน้ำมัน เจ็ดร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ท่าเรือสำคัญ สอง แห่ง ประชากรชาวคอสตาริกาเป็นชนชาติผสมระหว่างสเปนกับชาวพื้นเมืองเดิม เรียกตัวเองว่าติโก้หรือติกา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ